สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์มาหาเห็ดเนาะจ้ะเห็นแต่คนอื่นเพิ่นหาพิมพ์ก็คาแต่ ยากอยู่บ้านเนาะจ้ะ เห็ดดอกใหญ่กินได้บ่น้อนี่เนาะ เดี๋ยวพิมพ์สิเบิ่งเนาะจ้ะอุ๊ย จนว่าเขาใหญ่ เขาใหญ่คักเลยจ้ะพี่น้อง เอาใส่ตะกร้าก่อนเนาะจ้ะ ดอกที่สองจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดผึ่งเนาะจ้ะเห็ดผึ่งขาโอ้ขางามดีเนาะจ้ะ เห็ดผึ่งขาบ่ลายเนาะจ้ะ อันนี้ดอกบ่งามจ้ะว่า เอาได้จ้ะพี่น้อง นี่เนาะจ้ะตัดออกแล้ว พิมพ์ก็สิตัดเอา ยาวๆเลยเนาะจ้ะ นี่เห็ดหยังเนาะนี่เนาะ เห็ดผึ่ง ขาลายแต่ว่า เดี๋ยวพิมพ์สิลองเอาไปเบิ่งเนาะจ้ะ เบิ่งเนาะจ้ะ เขาเฒ่าแล้ว เอาบ่ได้แล้วจ้ะ เก็บเห็ดอยู่ข้างทางจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกอยู่แต่ว่า บ่แห้งนะจ้ะก็สิได้แบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง แต่มันขาบ่ลายปานใดจ้ะพี่น้อง อวบๆใหญ่ๆเนาะจ้ะ เก็บอยู่ข้างทางคักๆจ้ะพี่น้อง โอ้เขามีลูกจ้ะพี่น้อง ลูกน้อยโอ้ อือมือเดียวเนาะจ้ะ ตัดออกหลายๆเลย นี่เนาะจ้ะ หากิน อยู่ใกล้ๆถนนเนาะจ้ะพี่น้อง อือหือ จ้าพี่น้องมันอัน ว่าก็เกิดเนาะจ้ะเห็ด อือหือ ตุปุติปิอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง เห็ด แถวนี้ยังบ่ทันได้ออกดีเนาะจ้ะ นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็โอ้ย ตัวเดียวต้นซาแท้พี่น้อง ห้อยคนเหยียบนะจ๊ะโอ้ย โอ้ยพี่บ่เอาดอกจ้ะ เบิ่งนะจ๊ะ เห็ดบ่ทันได้ ใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง เอาปิดไว้นะจ๊ะพี่มือสิเอาอันนี้ ตุปุติปิเนาะจ้ะ ตัดออกหลายๆ นี่นะจ๊ะจะแม่นเห็ดผึ้ง ขาลายนะจ๊ะพี่น้องพิมพ์สิเอาแต่ หัวมันนะจ๊ะ ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง อืมพี่น้องจ๋า จะไม่เห็ดหยังนะจ๊ะ บ่ฮู้จัก เบิ่งคือจังเคยจังเห็นเขาเจ้าเอากินเนาะจ้ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า เก็บเห็ดมื้อนี้ก็พอได้แกงจ้า